วันนี้มาติดกล้องวงจรปิดเพิ่มให้บ้านพี่ชายนะครับ พอดีวันก่อนมีกล้องเสียตัวหนึ่งผมมาเปลี่ยนให้แล้วพี่ชายบอกว่าอยากจะติดเพิ่มอีกสักจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นจุดบอดอยู่ วันนี้มาจัดให้เลยครับ ของเดิมก็จะมีติดตั้งกล้องระบบอนาล็อกอยู่แล้วนะครับ สี่ Channel นะครับ ชุดนี้ผมก็ติดตั้งไปเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีได้แล้วนะครับ แล้วก็วันก่อนกล้องตัวนี้มันเสียนะครับ กล้องจุดนี้มันเสีย พี่ชายก็เลยให้ผมมาเปลี่ยนใหม่ เสร็จแล้วทีนี้ ก็เลยบอกว่าอยากจะได้เพิ่มกล้องอีกสักมุมนึงนะครับส่องไปหลังบ้านบริเวณนี้นะครับ นะหลังบ้านก็จะมีบ่อปลา มีต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันยังเป็นจุดบอดอยู่ ก็เลยจัดให้นะครับ วันนี้เลือกเป็นกล้อง IP Camera ของ Vstarcam นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สี่ เลนส์มี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ไม่ใช่เลนส์ซึ่งติดตัวเดียวก็เหมือนเราติดกล้องถึง สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวภาพเป็นยังไงติดตั้งเสร็จผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ได้เป็นหนึ่งเหงื่อแล้วครับ ตอนนี้จัมไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไปรอไว้แล้วนะ จริงๆ ในกล่องก็มีแถมอะแดปเตอร์มานะครับ แต่ว่าผมดูสเปคกล้อง IP ตัวนี้แล้วเนี่ย มันกินไฟ Max Power เลยนะครับ ประมาณ หนึ่ง แอมป์ก็คือกินไฟไม่สูงนะครับ ผมก็เลยมองว่าระบบเดิมเนี่ยวางเป็นระบบ switching นะครับ ก็คือจ่ายไฟจาก switching power supply ตัวเดียวไปให้กล้องทุกตัว แล้ว switching ที่ผมใช้เนี่ยมัน สามสิบ แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์เนี่ยต่ำๆมันรองรับกล้องได้ประมาณ ยี่สิบ ตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือถัวเฉลี่ยกันไปประมาณ หนึ่ง แอมป์ถึง หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์มันก็จะรองรับกล้องได้ถึงประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ เอา safe safe นะครับ ก็เลยมองว่า มันน่าจะจ่ายไฟพอให้กับกล้อง IP ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน maximum อยู่ที่ หนึ่ง แอมป์นะ ไม่ถึง หนึ่ง แอมป์ด้วยซ้ำตามสเปคนะครับ แต่เดี๋ยวใช้จริงต้องมาลองดูกันก่อนว่ามันจะเพียงพอไหม แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหานะครับนี่นะครับอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาก็แค่ สอง แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ดูจากขนาดกล้องแล้วคิดว่ามันจะกินไฟเยอะนะ แต่มันกินอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์เอง switching ผมจ่ายไฟพอแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเจาะยึดติดกล้องก่อน ผมมาตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ตอนนี้ เก้าโมงครึ่ง ชั่วโมงนึงแล้วทำเล่น ๆ ไปยังไม่เสร็จเลย <laughs> กล้องตัวเดียวนะครับ อ่ะวาร์ปมาตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ปรับมุมไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในแอปแล้วกันนะครับ ว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ภาพที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะโชว์ทีเดียวสี่กล้องเลยในแอปนะครับ มุมซ้ายบนเนี่ยคือเลนส์ซูมนะครับนี่เห็นไหม เลนส์ซูมกับเลนส์มุมกว้างมันก็จะอยู่บน gimbal เดียวกันนะครับ เราสามารถจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ จะเอามุมไหนหมุนไปได้เลย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพที่ได้ ก็เรียบร้อยครับ ติดกล้องตัวเดียวใช้เวลาไปประมาณเกือบครึ่งวัน เป็นช่างติดกล้องที่ห่วยแตกมาก ไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านพี่ชายผมเอง แล้วก็บ้านอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองนะครับทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ ก็เสร็จงานเรียบร้อยตอนนี้ขึ้นมาเช็คระบบอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดงานนะครับ ติดป้ายคำเตือนซะหน่อยนะครับ ว่าพื้นที่นี้มีการบันทึกภาพกล้องวงจรปิดนะครับ ตามกฎ พี ดี พี เอ เสร็จงานเรียบร้อยกลับบ้านได้ ร้อน